อาเล็ก โอเคอาเล็กนะคะ
อ่ะสองข้อแล้วสองข้อแล้ว
สองข้อแล้วถูกถือพี่พี่ตื่นเต้นมากๆเลย พี่ตอนนี้ตื่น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 ว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ และอันนี้แหละเป็นคำถามชิงมงแล้วนะ พี่โบมีซิงเกิลร้องเพลงนะ ชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงนี้นะ ชื่อเพลงว่าอะไรเดี๋ยวอันนี้มีพี่มี choice choice ที่หนึ่งเป็นเมียกับผมไหมครับ นะ choice ที่สอง
แฟนผมน่ารัก
choice ที่สามแฟนผมเป็นผี เพลงไหนล่ะคะ นุจรี
ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามหนูเลือก
ข้อสองค่ะ
ข้อสองชื่อเพลงอะไรนะคะ
ข้อสองอ่ะ
แฟนผมน่ารัก
เอ้ยเธอ
เอ้ยและ เคยฟังเหรอ
ไม่เคย
ไม่
ถอยหนึ่งสองหนึ่งกับสามก็ไม่ค่อยปกติอ่ะจะเลือก
ดูอันนี้ อันนี้ดูหนูมั่นใจมาก อ่ะเอาสุดท้ายถือว่าเมื่อกี้ตลกตลกเออเมื่อกี้ตลกตลก หนังที่พี่โบเล่นเป็นผี หนังนะคะเล่นที่พี่โบเล่นเป็นผี มีชื่อเรื่องว่าอะไร มีชื่อเรื่องว่าอะไรเอา choice ไหมคะหนูเอา choice นะคะเอาช่วยเอาเอาลองคิดสภาพว่าหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ย น่าจะเล่นหนังเป็นผีชื่อว่าอะไร
หนูไม่ดูหนังเลยอ่ะ
หนูออกดูอะไรบ้างวะ อ่า ไม่ดูหนังแต่ว่าต้องดูการ์ตูนบ้างแหละอันนี้การ์ตูนดีกว่าที่พี่โบพากย์การ์ตูนที่พี่โบพากย์ดีกว่าการ์ตูนเรื่องอะไร ข้อหนึ่งม้านิลมังกร ข้อสองข้อสองนะนุจรีข้อสองนะอย่าตื่นเต้นนะ การกล้วย ข้อสามสโนวี่ข้อสี่เอลซ่า ข้อห้าลาบันเซล ข้อหกแอเรียล
มึงอย่าพูดทั้งดิสนีย์เลยปะ
ข้อเจ็ดสโนไวท์อะไรคะ
น้องบอกอยากกลับบ้านแล้วนี้
สโนไวท์ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
หนูเห็นพี่แต่งตัวอยู่ค่ะ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
ค่ะหนูเห็น
อ้าว เห็นแต่งตัวแต่ไม่รู้จักเขาว่าเขาเป็นดารา
รู้จักค่ะแต่ไม่รู้ชื่อ
อ๋อ
แต่รู้แล้วว่าพี่โบ
อ่าขอบคุณค่ะ
อ๋อ โอเค
น้องเห็นในนี่นะพจนานุกรมด้วยไม่น่า
มา
เอออ่ะโอเค
เชื่อ
thank you มากนุจรีโถเอ้ย อัปเดตหน่อย เธอ
สโลค่ะ
อะไรนะ
ดูสโล
ดูจะรอ
นุสลอ
ค่ะ
กูอ่ะเหมาเหมาเหมาโอเค
ขอบคุณค่ะมา.